สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของพี่ Wanapa Danmark นะคะทุกคน วันนี้พี่ก็ ว่าทำไอ้ไก่อบเนาะทีนี้มันก็นานเกิน แฟนพี่ก็เลยซื้อไก่มาซะเลยแล้วเราก็มาอุ่นเอาแต่พี่ก็มาทอดเฟรนช์ฟรายเอาเนาะทุกคนพี่จะมาทอดไอ้มันฝรั่งเอานะคะนี่ เห็นไหมคะทุกคนเนี่ยพี่จะทอดมันฝรั่งเอาเองเพราะว่าเราซื้อมามันก็ไม่อร่อยเนาะเท่ากับเราทอดส่วนไก่นั่นนี่อยู่ในเตาอบเลยแล้วค่ะทุกคนพี่ใส่เข้าไปอุ่นแล้วในเตาอบก็แค่เราหั่นเนาะเพราะว่าแฟนบอกว่าทำงานมาเหนื่อยก็เอาอะไรง่ายๆก็แล้วกันและลูกสาวก็บอกว่าจะไม่กิน เฟรนช์ฟรายเขาจะกินกับข้าวแต่พี่ก็มีข้าวแล้วเนาะเดี๋ยวค่อยอุ่นเอา เนาะทุกคน ค่อยอุ่นข้าวเอา แล้วก็สับ ไก่เนาะทุกคนแล้วก็ ไอ้ทอดเฟรนช์ฟรายแค่นั้นแหละเนาะ เพราะว่าบางครั้งนี่ก็ ง่ายๆนะแฟนพี่กับลูกนะไม่ได้อะไรมากมายนะ ถ้าเราไม่ทำถ้าพี่ไม่ทำกับข้าวนะทุกคนแกก็ทำเองแล้วก็เปิดกับลูกเนาะก็เปิดขวดกินเลยแล้วก็เอาขนมปังมาแล้วก็มาทาเนยแล้วก็เอาอาหารที่เขาเป็นแพ็คๆนะทุกคนเพราะว่าเขามีขายอยู่แล้วนะคะก็แกก็จะเอามาปกๆแล้วก็กินกันนะไม่ได้ยากเหมือนบ้านเรานะทุกคนบ้านเรานี่เนาะต้องทำข้าวเช้าข้าวกลางวันแล้วก็ข้าวเย็นเนาะต้องทำไม่กินไม่หิวก็ต้องทำเนาะเผื่อหิวแต่บ้านเขานี่คืออะไรก็มันอยู่ในตู้เย็นแล้วเนาะ ถึงเวลาหิวก็มาเปิดแล้วก็กินเลยไม่ต้องมานั่งทำเสียเวลาเหมือนเราเนาะเราท่านรอดึกแล้วเราก็โอ้โหไม่ไหวแล้วถ้าลุกขึ้นมาจะมาทอดมาผัดเนาะ มันก็ดึกแล้วเนาะมันไม่เหมือนเขาดิอะไรก็อยู่ในตู้เย็นได้เนาะ พี่ก็ว่าลูกกับแฟนพี่นะกินง่าย ถ้าเราไม่ทำถ้าพี่ไม่ทำถ้าพี่ขี้เกียจก็อย่างนี้แหละแกก็จะซื้อของมาแล้วก็ มาอุ่นเอานะทุกคนอุ่นแล้วก็กินเอาวันนี้พี่ก็ไปร้านค้าไปห้างมาเนาะพี่ก็ได้ ผักก็มีกะหล่ำเอ้ยมีไอ้ผักกาดบ้านเราเนาะพี่ก็ว่าจะนี่ค่ะ พี่ก็ว่าจะเอามานึ่งปลา เพราะอันนี้มันต้องกินกับนึ่งปลาหรือไม่ก็อะไรอะ ทำไอ้ซุกี้ยากี้เนาะทุกคน ถึงจะอร่อยเนาะผักกาดขาวเนี่ย พี่ก็เลยว่าจะทำอะไรดีก็เลยซื้อมาก็มาตั้งอยู่ตรงนี้แหละไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าไก่ก็ต้องกินกับแตงไม่ได้กินกับผักแบบนี้เนาะทุกคนโอเคค่ะคลิปนี้พี่ก็ ไอจะอัปเดตนี่แหละที่พี่ว่าไม่ได้ทำกับข้าวแต่ว่าเราก็ ไอมาทอดเฟรนช์ฟรายเอาเนาะทุกคนแล้วก็มากินกับไก่ เนาะง่ายๆ แต่เราให้น้ำมันเดือดก่อนเพราะน้ำมันยังไม่ทันเดือดค่ะทุกคน นะคะ ก็โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ คลิปสั้นๆ ว่าวันนี้ขี้เกียจทำกับข้าวแฟนก็เลยซื้อไก่มาแล้ว พี่ก็แค่ทอดเฟรนช์ฟรายส่วนลูกจะกินกับข้าว เราก็จะอุ่นข้าวแล้วก็ไก่วางข้างๆเขาก็กินได้ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ทุกคน ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ผิดถูกอะไรก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนเล่นแรงไปหรือเล่นพูดแรงไปก็เป็นแค่คอนเทนต์นะคะ ทุกคนให้ทุกให้ เอฟ ซี ได้มีอะไรดูเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ไปไหนไม่ได้ นึกว่าจะแดดออกแล้ว แต่ว่าลมแรงมาก ไปถ่ายอะไรก็ไม่ได้พี่หนาวค่ะทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็จบแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ